ประเทศไทยแปลกมาก เจ้าของงานที่มันถล่มเนี่ยไปพิสูจน์ทราบกันเอง ซึ่งตามหลักการสากลนี่มันผิดครับ
ค่ะ
มายกตัวอย่างว่าเครื่องบินตกเนี่ยเขาไม่ให้สายการบินไปดูหรอกครับ ไม่ฉะนั้นเขาก็จะปกปิดว่ากัปตันตัดสินใจผิด หรือผู้ผลิตเครื่องบินก็ไม่ให้เขาไปดูนะฮะ ไม่ฉะนั้นก็จะปกปิดว่าปีกเครื่องบินมันรั่วเขาจะมีหน่วยงานกลาง แต่ประเทศไทยแปลก ไม่มีองค์กรกลางที่เข้าไปในพื้นที่ ซึ่งวันนี้ช้าไปแล้ว ต้องเข้าไปหลังจากเกิดเหตุทันที ไปถ่ายรูปสัมภาษณ์เก็บตัวอย่าง และมาดำเนินการตามหลักวิศวกรรม และส่งเอกสารนี้ให้ตำรวจสู่อัยการและไปฟ้อง เอาผู้กระทำความผิดก็เข็ดหลาบคนไม่กล้าทำอีก แต่วันนี้บอกถอดบทเรียน ไม่เคยมีใครได้รับบทเรียน ผู้กระทำความผิดไม่เคยได้รับบทเรียนก็ไม่เข็ด มันก็เกิดซ้ำซาก
องค์กรตรวจสอบควบคุมกำกับดูแลของประเทศไทยมีมากกว่าเกาหลีใต้สามเท่า ถ้าจะตั้งขึ้นใหม่ก็ต้องยุบทิ้งก่อนนะครับเดี๋ยวก็ซ้ำซ้อนกันเหมือนอปทอีก การดูแลสวัสดิภาพความปลอดภัยของแรงงานมีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานดูแลมีสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานอยู่ทุกจังหวัดทำหน้าที่ดูแลและบังคับใช้กฎหมายคุ้มครองแรงงานการตรวจสอบสถานที่ทำงานการรับเรื่องร้องเรียนและการส่งเสริมสวัสดิภาพแรงงาน อัตรากำลังการดูแลสวัสดิภาพความปลอดภัยของแรงงาน มีมากกว่าเกาหลีสามเท่า เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นมีหน้าที่ตรวจสอบอุบัติเหตุและจัดทำรายงานส่งให้พนักงานสอบสวนจัดทำสำนวนส่งให้อัยการดำเนินการฟ้องเอาผิดผู้กระทำผิดและละเมิดกฎหมายทำให้เกิดความสูญเสียแก่ผู้ใช้แรงงานต่อไป แต่ที่ผ่านมาเป็นที่ทราบกันดีในวงการของผู้ประกอบการว่าให้ใส่ซองหนาๆเวลาเจ้าหน้าที่สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานมาตรวจ ก็จะผ่านมาตรฐานความปลอดภัยแล้ว ผู้ใช้แรงงานก็จะเป็นผู้รับกรรมเสี่ยงกับการเสียชีวิตในระหว่างการทำงาน พอแรงงานมีเรื่องราวใหญ่โตได้รับความเสียหายจะเอาเรื่องราวกับผู้มีอิทธิพลในจังหวัดพวก สี่แปด สี่เก้า ที่นั่งนับเงินจากผู้ประกอบการจนตามเปียกในสำนักงานก็จะทำท่าลีลาแบบแบบหรือทำเรื่องราวไปก็ยกฟ้องกันหมด ผู้ประกอบการรอดทุกราย การที่จะไปตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจขึ้น เมื่อเวลามีอุบัติเหตุก็รีบเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเอาผิดผู้ละเมิดกฎหมายนั้นจะยกเอาชามข้าวของพวกเขาไปได้หรือ เมื่อมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยๆมีแต่จะเสริมสร้างโอกาสให้พวกเขาได้มีระดับตำแหน่งสูงขึ้น โดยอ้างว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจำนวนมาก การปฏิบัติงานมีความยุ่งยากซับซ้อน จึงขอตำแหน่งระดับเชี่ยวชาญเพิ่มอีกจังหวัดละหนึ่งตำแหน่ง หัวหน้าสำนักงานก็ขอปรับเป็นระดับอำนวยการสูง ซึ่งก็เสนอขอเพิ่มระดับกับกพรเร็วๆนี้ซึ่งกพรกำลังตรวจชั่งน้ำหนักอยู่ว่ากี่กิโลกรัม เมื่อผ่านกพรประชาชนก็จะจ่ายเงินเดือนค่าตอบแทนเพิ่มให้พวกเขาเฉลี่ยจังหวัดละ หนึ่งแสน บาทต่อ เดือน